ไอ้ยะ เขินจัง วันนี้จะได้มีผัวอย่างเป็นทางการ
คลิปมุกตลกอาจารย์X ตอนช่วยพูดให้ฉันมีอารมณ์ นางสาวปุกและนายดุบดิบได้ตกลงปลงใจแต่งงานกัน และในค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนแห่งการเข้าหอคืนแรก ทั้งสองอยู่ด้วยกันสองต่อสองในห้องหออันแสนโรแมนติก แต่ทว่าฝ่ายเจ้าบ่าวนายดุบดิบดูเหมือนว่าจะค่อนข้างตื่นเต้นกว่าฝ่ายเจ้าสาวไปเยอะ จึงทำอะไรไม่ค่อยจะถูก ดูเก้ๆกังๆไปหมด นางสาวปุกฝ่ายเจ้าสาว ซึ่งดูท่าทางจะช่ำชองในเรื่องอย่างว่ามากกว่า
พี่ดุบดิบ ไม่ต้องตื่นเต้นสิคะ เวลาอยู่กับน้อง <laughs> งั้นงั้น เริ่มจากชวนคุยก่อนก็ได้ ไหนไหนพี่ลองพูดอะไรให้เขามีอารมณ์หน่อยสิคะ
แออีอ้วน อีช้างน้ำ ตีนกาบนใบหน้าที่ขึ้นนี่เยอะเลยนะ เอออี
เฮ้ย หยุด โอเค ตอนนี้อารมณ์เริ่มมาแล้ว
โอ้ย โอ้ อาคลิปจบแล้วครับท่านผู้ชม และเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คู่ชีวิตนั้น บางครั้งก็อาจจะมีคำพูดหยอกล้อกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็พึงระวังคำพูดบางอย่าง ที่อาจจะไปทำร้ายจิตใจของอีกฝ่ายได้ ดังนั้นจึงควรค่อยๆปรับนิสัยเข้าหากันนะครับ คลิปอัปโหลดใหม่เรื่อยๆ ใครเพิ่งมาใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้ากับ AjarnX